มีแต่ได้จากเพิ่นแล้วก็เพิ่งจะเพิ่นโดยโดยน้ำแรงตัวเองน้ำบได้ยังเลยช่วยเหลือตัวเองบได้คือ่าช่วยเหลือตัวเองบไดายบอดาแล้วเนาะบ่มีอย่างเอวยเกิดมาเนาะเอยลำบากลำบากอะไรให้ไปห้องหมอตาเออบ่มีปัญญาพาไปเดี๋ยวเฮาไปห้องหมอตาบ่ตาเพิ่นเป็นไปเลยตาบุ่มเห็นเลยบ่เออแต่น่ะมันยังใส่ปิ้งยู่ได้นอคือตาคือตาคนปกติอยู่แต่งนี่ยนี้ซอยเอ้ยน้ำ สองทางติตดต่อผู้ไทยฟังเราเฟซบุ Facebook, ๊กภาษาไทยภาษาอังกฤษโทรทักทายพ่อแม่พี่น้องมัดสุคนวันนี้คอยพาสุคนมาพี่มาตลาดบ้านกระทิ่งใหญ่พี่นะแต่ว่าอยู่ในเมืองอันสพอร์ตของสุมาฮานี้ละอันนี้นะอยู่บ้านไกลกับบานพนแพงไกลกับบานสาเมืองนละมาหาเอ้ยเอ้ยเวียงเพิ่น ไอเวงเพ่นลาเพิ่นโทรหาคอยหลายเธอแล้วเออมาถ่ายคลิปแน่วะ่ะขอความสวเสลเอแน่วะ่ะคอยก็เลยวอาว่าโอ้คอยมีแมนสายสวยเลยมีแมนสายบุญมีแมนสายบุญคือบเ่เตงได้คันท้าคอยมาถ่ายนี่มีหูว่ามีผู้เลออันไปซอยเจ้าหรืบอบ่คอยก็เลยติดต่อหาบเ่เตงปรึกษานําบเ่เตงบ่เตงว่าไปถ่ายเลยคอยก็เลยลองมาถ่ายลองเบ่งเพื่อนเห็นคอยมาถ่ายคลิปเสเมอง เพิ่นกะะ็เลยติดต่อมาหาคอยเพิ่นเอาเพิ่นอยู่ตลาดนี่แหละขอแค่ยังมีท่านหู่ยจักรมาเพิ่นอยู่มองเล่อบุ๊บนี่เพิ่นเดินหอนในเล่อกลับไปฟังพร้อมๆเดียวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้มาหอนอาหานไอเวงเลยตอนนี้นะ<ำ>สบายดีไอเวงโดยสบายดีนกและแม่สบายดีแม่เท่าโดยอ๋อในบางคำเหมาเห็นไอเวงแล้วโดยคือเห็นในคลิปแวบๆพันคือว่ามีอีผู้นึงบอกมีอีผู้นึงมีลูกมี่โอ้มีลูกสาวอีผู้นึ่ง ซื้อน้องเดือนสิ่งนองเดิน,อนอเอนอแต่ว่ามีได้ยู่แล้วบอไปสิเลยละบ่อยู่แล้วตอนนี้น่ะเกี่ยวข้าวบ่ไปเกี่ยวข้าวบ่บ่ไปอันนั้นทะเลไปทํางานรับจ้างอยู่สวรรค์นี่แหละโอ้ไปสวรรค์พ,พุ่นล<อ>ะเด้อเดินเจ็ดแปดแสนนี่แหละอ่าก็ไปยังบ่ได้หมดเดือนเพื่ออะไรก็สิไปแล้วนวิทย์ก็ไ่เคยไปใสอยู่น้ำกันอะไรอยู่อ๋อโอเคลองลองเล่าความเป็นไปเป็นมาของเอ้ยเวงให้ฟังเลย เอ้ยเอ้ยว่าดังๆนเด้อเพราะว่าคอยมีมีไม่โทรศัพท์แต่ซื้อไอ้เวลานเอ้อยหันอยู่บ้านผัวอยู่บ้านพนงามอ๋อบ้านพนงามพุ่นนอกโดยอยู่บ้านพนงามแล้วบ้านนี้หันทุกอยากลำบากเราหายหน่อยเพราะว่าเลยก็เอือโซหันนะเลยก็เว้าแบบบ่เข้ากันเลยก็บ่เข้าใจกันเลยก็ซื้อแบบดูแลกันบ่ได้หันไหนโดยกันหมายถึงกระโพนั่นบ่โดยเลยทิศกันเลยไดยปะกันโดยหันกลับมาอยู่น้ำแม่นะ อ๋อแม่ก็บ่มีผัวอีแม่ก็ดับแม่ก็ตะกี้ก็อยู่นําผัวเฮือนผัวก็พอได้กินอยู่ให้นั่ตะกะนะแต่เดี๋ยวนี้บัดผัวป้าก็อยู่นํากลับมาอยู่นําอ้ายก็บ่ได้ได้แดงให้นั่น6ห7หายนั่นแหละนอ๋อแตุ่มกินบ่ตกลงุมแลเอื้อบ่ได้เฮ็ดนําเพิ่นเลยน้องเลยน้องเพว่าน้องเพิ่นก็มีัวแล้ว เพิ่นกะลูกเพิ่นแล้วกะเพิ่นอีกเนาะแล้วเออกะบ่ได้เฮ็ดเลยเพราะว่ามันมาตุ้มกินแล้วเออจะหากินไปวันๆแต่ตอนมากลับมาเกะบ่ได้หาหยังเพราะว่าโซ่เด้ออ๋อเออโซ่เธอหนึ่งบอกหากระดีบ่าอยู่ในเรื่องหากระดีบอกผู้ใหญ่คนนั่นแหละซอยแล้วก็บาตาบาแสนโอ้บาตาบาแสนมาซอยโอ้ยบาตาบาแสนบาจี๊ดอ๋อแบบนี้เอาเอาลัดๆัดเลยคือ ตอนนั้นเขาซอยไปเลยแล้วล่ะตอนนี้ซอยค่าหืดขยาแล้วก็ค่าไปห้องหมอโดยโดยเพราะว่าเออไปห้องหมอเออก็ต้องได้ยืมเงินเพิ่นนี่โดยตอนนี้เพิ่นเพิ่นซอยสุยางจนจนมาได้ฮอดได้หานบอกโดยเมนอ๋อเพิ่นซอยหานเห็ดตังหานเฮ่าอีโดยลูกหันอยากได้เนาะอยากได้หานแม่เออพอได้อาชีเพิ่นลูกว่านะพอได้ซื้อข้าวกินซื้อน้ำแล้วก็พอได้ อันทักษาเมยพอได้ตัวยาโดยโดยบัตรล่าชุดนี่พัดคือได้ติดต่อหาน้องซะเป็นอะไรวะวันนี้หันนะมันน้อนหริงเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะค้าขายเงี้ยก็พอได้ขายยูก็เต มันถึนเพื่อนเอาให้เนาะเพื่อนซอยมาห่านี่เพื่อนก็ซื้อโดไอตู้เย็นเพื่อนก็ซื้อให้เอื้อยนันน้ำแรงเอื้อยเองน้ำโบได้ยังเลยแต่ห่าน้องไม้เละเข่าเด้อด้อด้อเอื้อยหันโบได้ได้ยังอันนี้เนาจะได้จากคุณ่อนยังเพิ่อนเมื่อสอเด้อแต่ตอนนี้ลูกสวรรค์ไปเห็ุเวรฮัลลูวาวหนูนี้ ลูกวาว่าแม่เอ๋ยได้มาสมนี้แล้วคนซ้อยแล้วเขาต้องหาเองแน่<อ>ลูกจะได้ตูแ้แซ่โอ้ลูกสาวนะจะได้ตู้แซ่จะได้ความผ่านลูกน้ำจะขายคือมุ้งโอแต่แม่ต้องซูต่อไปลูกพันสี่หมเงินลูกวาวาันเดอร์เดอร์เดอร์เแต่ไปก็เงินเดือนม่นได้หลายเงินเดือนละเจ็ดแสนอ๋อแต่อยู่สวรรค์เท่านี้เนาะไ<อ><อ>ม่ได้ไปไกลไปเลยไม่ได้ไปไกล แล้วตอนนี้เหเนาะเครื่องมาได้เพิ่นกระสอยมายู่เครื่องเพิ่นกระซื้อก็กินไปน้ำเนาะปจักว่าข้าวแล้วก็ปจักว่านมลูกประจักว่าต่อยาที่ตอนนี้เพิ่นกระบุมาเยี่ยมยานแล้วเพราะว่าเพิ่นกระซอยมาแล้วอ๋อไม่ถึงอันบอดบ่าวอันนั้นบอดบอตาบวแสนนันบอดหรือว่าผู้เนี่ยจะดีเพิ่นอ๋อเพิ่นเคยซอยเพิ่นซอยหลายแล้วเพิ่นก็เลยไปซอยเคสอื่นอันนั้นบอ แต่ตอนนี้เอ้ยอันลักๆคือเอ้ยเดินหอนผี่เลยเดินหอนเรื่องแม่ในแรกพวมาแม่ันเรื่องแม่บ่โอ้แม่ปุ้นย์นะบ่อ๋อคนเป็นบาวานน้ำบีเห็นหุงน้ำอี้วงอเยนมาเพียงพอรยนาในต่อยาแม่กระบุนี้อ๋อใส่ไปใส่เลือดก็ไปหุงหมอกันยังไรใส่เถ้านี่อันบัตคือว่าบ่มีเงินบัตหานคือว่าเคิงเต็มหานอยู่นะบ่อึดนะนะโป๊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 โป๊โโโโโ โอ้ดาวมาบ่อขายได้มาสามแสนเพิ่นก็เอาเมื่อ้วจะเอื้อหักไวหาชิพันก็ซื้อเข้าโอ้คล้ายๆแบบว่าอันอันอยู่ในอันเขิงอยู่ในหานเต็มๆนี่นะเคืองบ่แมเนบ่แมเนอันเอ้ยเป็นผู้ลงทุนเองต้องไปดาวมากอันบอกคล้ายๆว่ายืมครองเพิ่นมาค้าไม่ได้กำไรแล้วก็เอ้ยก็หักเอาหันทื่นก็ขึ้นเพิ่นเหมือนนั้นบอกอ๋อเดอร์เดอรเดอเอ็นย่อสั้นเนาะเพิ่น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 แก็ตะบะเคยจุก เดี๋ยวนกันนีอยู่คือว่าบ่เคยจุบในไดบันเป็นอะไรจุบแล้วมันก็เอาลายง็บลายมาขายมันก็บ่ได้อ๋อขายบู่มดแบบเพิ่นมาเก็บร์ดแล้วเพิ่นแล้วมาเก็บถ้อแสนหนึ่งสองแสนใดเท่าไดเพิ่นก็เก็บเท่านั้นอ๋อแต่เขาก็แต่เอ้ยก็ส่งบ่ท่านในนั้นบ่้างโดยโดยต้องได้แยกซื้อข้าวนำดีอ๋อเอยต้องซื้อข้าวนำซื้อนมลูกนำแล้วตอนนี้ฮันอยากดูแลแม่ฮันดูแลบ่ได้เลยเพราะว่าเอ้ยนั่น เป็นนัน่นอะไรนองเออกระบ่วบเป็นคือกันแต่ว่าใครเคยอง้องก็ได้แต่บ่แม่นว่าบ่าไ,ดาบาได้แต่มันกันสุบูได้หลายพ่อแต่ทูทูไทยไปไปวันวันซื้อบ่แม่มพ่อได้ซื้อกินพาลูกกินโดอบัดแม่เจ็บป,ป่วยไปแล้วนี่นกะบัดเสมอ๋มน,นี่กับ่มียเเห็นหุ่งแจกดีเห็นหุง่ง๋อก็เลยบ่มีเงินไปหักษาแม่เลยนั่นบ่กเพื่อนให้ไปห้องมอตาเออบ๊มีปัญญาพาไปเดี๋ยวเขาไปห้องมอตาบ่ตาเพิ่นเป็นไปเลย เต็นแนมบีเห็นเลยบอกเดนมัวเออแต่น่ะมันยังใส่ปิ้งยู่ได้นอคือตาคือตาคนปกติอยู่แต่เม็ดแนมบีเห็นบอกเห็นเห็นอยู่เต็มมัวๆน่ะมัวเป็นเงาอ๋อถึงใส่เป็นตอกระจกอย่างจักยางอีแลเนาะกระดาแบบมอ้หมอเป็นไรเป็นเบาหวานน้ำอีโอ้แนมบีเห็นน้ำอีแม่มันขึ้นตาแลวเหมอนว่าอ๋อเบาหวานขึ้นตา วันนี้เอ้ยก็เลยจะได้เงินไปอันทักษาแม่นี่บ่ได้เงินใน้ออื่นในสาสซื้อข้าวซื้อน้ำกับพ่อมี่อยู่หรือเปล่าแม่เงินซื้อข้าวซื้อน้ำโดยก็คือว่าสู่ต่อไปอะไรหน่ะเอ้ยผู้ใหญ่พึ่งก็ซอยมาทำนี่แล้วนะโดยโดย่อไปออแต่กะงบย่างกับบุเพียงพอบนข้างหลังก็เอากับบุมีนอมุ่งเพราะว่ากันผู้ใหญ่พึ่ซอยกะมันกะจุบแล้วเป็นอย่างมันจังหได้ซื้อเพราะว่า เออต้องได้ซื้อเขาแล้วต่อยาตัวเองนะอ๋อต่อยา,นายเน<อ>ี<อ>่ยแหละวะต่อยาเออเป็นเขากินเลือดอเนี่ยอเล้ยมีอาการมือหัวใจสั้นแล้วก็สั้นมือสั้นตีนนี่สนแบบ<อ>สดงว่าโบ,บเมนท่อแม่ติสะ่วยนี่อเอ้นอ,อนำ้ำเพราะว่าไข่มานี่ก็ดีขึ้นคำน,นี้ก็ย้อนผู้ใหญ่เพิ่นแล้วก็เบาตาเบาจิตเบาแสงโอสาธุสาธุน้ำพิ่นสนอเพิ่นซอยสมัยนี้อย่าลืมผู้ใหญ่เพิ่นอยูย่ในใจเอื้อยเสมอ กนานเอื่อนว่าเดือนนี้เอื่อยยังแครนในใจอ๋อแต่วเขาเกิดมาน่ะมูหนะเฮาดูแลตัวเองบ่ไดายนะดูดีแต่ได้จักเพิ่นแล้วก็เพิ่งจะเพิ่นดูดูน้ำแรงตัวเองน้ำบ่ได้ยังเลยช่วยเหลือตัวเองบ่ได้คือว่าช่วยเหลือตัวเองบ่อดายบได้แล้วเนาะบ่มีอย่างเอื่อยเกิดมาน่ะเอื่อยลำบากลำบากอะไรอ้าวในนั้นมาั่ะ ก็คือพาลูกในเอือยไปหานอไม้เอาาือยหาานอ้อยไปขายไปแลกเข้า oh. เมือบ้านเมือเมืองเรเคยภัยถูกซ้ำเอื้อยอ้าวในนั้นบอกในหมู่บ้านนันในหมู่บ้านเอื้อยนะบอกโดยในบ้านนั่นนี่นะมันมีภัยซ้ำเอื้อยอ้าวเอื้อยทุกกระมู่ทุกอะไรโอได้มาซ้ำนี่กับได้จักเพิ่นก็เอื้อยกับเรเคยลืมเอื้อยโดยโดยโดยอยู่ในใจเอื้อยเสมอแต่เอื้อยกับซอยยังคืนเพิ่นบ่ได้มีแต่คำขอบใจโดยเพิ่นก็คือสิบวังสิให้ห่อต่อแท้นั่างอื่นเนาะโดยโดย ช่วยเรียกคืนเพิ่นยังบ่ได้มีแต่คำความใจเลยก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งโน้ยเพิ่นก็ได้บุญไปแล้วเพิ่นก็ได้โน้ยก็ให้เพิ่นเหตุงานเหตุการณ์ยังกะให้หุงให้เฮืองนะเอื้อยๆนะโน้ยได้ตอนนั้นแหละโอ้โะเคยลำบากมาโอ้ยตอนมาจุดไปแตะเส้นมาแห้งลำบากกว่านี้ลำบากตอนโซ่แบบว่าดูแลงตัวเองยังบ่ได้แต่กะเบิ่งลูก กับโบได้บบรอดเลยนะโอเดี๋ยวเดี๋ยวโบออกมาเนี่ยนี่ได้มากสำเนียก็ยังแค้นในใจอ่าแต่ว่าเอ้ยก็เลี้ยงลูกได้บักหลายคนหนึ่งบอกถึงสาดจิบคนนี่ก็เยอะมนสุขคนแล้วเนาะเยอะมนสุขคนกันนั่นแหละเนาะสามมาไม่ลูกเขาไปโรงเรียนจนได้ให้เงินกับซื้อกินกับโบมีมูนนั้นมี ลดล่างโมก็มีลูกเอือน่ะโบได้มียังไปเงินเงินพันหนึ่งเอือนยังโบก็ให้ลูกอ้าวโบให้ลูกเลยอาไห้นั้นมันบบมีเด้อ๊ะเย็งว่ามุนมุนเงินจากพี่ขายของนี่ได้แล้วก็ให้ลูกหน้าบอกว่าอ๋ตอนตอนบบมีขนาดไหนโอตอนบบมีสมีอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจ แต่ตอนนี้หันพอมีอยู่นาะเมนนว่าเออบมีอะไรนะโดยก็มีก็พอได้ซื้อยู่ซื้อกินนะนะอยากรักษาแม่หันรักษาบไดานะอยากซื้อเพื่อจะซื้อเข้ากินจะซื้อ่าแล้วแล้วก็น้อพอได้ซื้อเข้ากินซื้อมมคิดมาเกิดพอบริบริหารปะท้องไปวันๆจะซื้อปะท้องไปวันๆเครื่องทองเพิ่นกระดาวมาแล้วเพิ่นกระตะลาทิตกระเพื่อนมาเก็บเอาตลาดนัดเลยมาเก็บเอา ได้มาสำเนาก็เอาหายเพิ่นแล้วก็จงไว้ตัวเองกับซื้อเสื้อหาชีพกับซื้อกินซื้อแม่กินนะนะแล้วพ่อที่ไปถ้าแม่ไปห้องหมอนะเอาไปบได้อ๋อ<ด>คือรักรักรักกะเ<ด>ลี้ยงแม่นี่เนาะตอนนี้เนาะอยากให้แม่ไปห้องหมอโดยเพราะว่าไปแต่สุดก่อนนะกะเอ้ยกันยังเป็นนิ่งคนน<อ>ึงนะอ๋อเอายเอ้ยน่ะเคยเคยพาแม่นี่ไปทีนึงแล้วบ่ไปแล้วโดยก็จา บ้าตาบ้าจิตกะน้ำไปพู่คนกะซื้ออยู่ซื้อกินให้ซื้อกินซื้อข้าวให้ห้องหมออยู่สิเลยนะอยู่หมอแข่แล้วก็ยังติดนี่เพคนอยู่ยังชงร้านป้ายนะอ๋อติดนี่ติดนี่หมอก็ได้ป่าจ้าบ่ติดนี่คนนะวะยังเลี้ยเงินดีน้องเข้าใจแล้วจ้ะยืมเงินเพื่อนอะไรกันยังม่อนแทนเพื่อนน้ำหันนะอ๋อบ้านเพราะว่าบัดนี้เก่าก็ยังไม่ทันเมื่อัดอย่าไปอีล่ะ อาการแล้วคืนนี้แล้วนะเราวิ่นหัวแล้วเมื่อยเพราะว่าเราขาดเลือดเองแล้วเมื่อขึ้นเฮือนก็เมื่อยแน่ยขึ้นเฮือนก็ไ่ได้แต่ว่ายางยางไปลิ้นเฮือนอื่นบ่ได้เลยบ่ได้เพเคยไปใส่เฮ็ดกินเองนั่งเอาหัวลอกบ่ได้เลยบุหินหุงหลุดซุมือนี่พันอยู่ใช่หรอยู่หาน้ำเอบยนี่บ่โดยยู่ก๊าวย์นั่นแหละเพราะว่าลูกชายเพิ่นเพิ่นก้ แบบห้าสากินคำและเขาเพิ่นเกือบรลหลายหาหกซอฟันนะได้สิบซอบเพิ่นก็กินมาแต่เดือนสิบเอ็ดแล้วเออกระบอกเอาน้ำเพิ่นเพราะน่าเพิ่นก็ลูกเพิ่นก็หลายคน้น โดยเอาไม่เท่านี่ไปห้องห้องมอไปรักษาไม่เท่านี่นะคาใส้ยใจเทะาลรแต่ละครั้งนะค่้สจสายนะัสมมติว่าไปนอนน,นะน้องมันหลายได้เ้ยยืมเงินเพิ่นสองล้านไปกระเบิดเลยโอ้ไปครั้งหนึ่งนะได้รับสองล้านพวกคืนหนึ่งบอกพรโมเมนต์ขึ้นระหงเพิ่น้องหักษาเหิงอ๋อเป็นอาทิตย์เพิ่นบอดที่เคยไปน,นะโดยเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์หนึ่งประมาณสองล้านนาะโดยแม้ว่าตองไปเพิ่นหัวใครแน่แล้วกะ กินข้าวกินน้ำได้บ่เพิ่นจะหายเมือแต่ไปสุดนี่อ่ะมันบวชกำหนดเพิ่นให้เมือเอ้อกระคอมเมือพราะว่าเอ้อเมินเงินอ๋อเมินเงินก้อนโดยเพราะว่าโบเมียาเวียบอลนี้นะมันกลายบอลโดยโดยพยุกขยาห้องนั้นห้องนี้เพิ่นบอกนะเพิ่นแนะนำจะไหนไปห้องนั้นอีบอกไปห้องนี้ได้เดี๋ยวเพิ่นก็แนะนำว่าให้ไองมอตาจะเอ้ยกัเอาแม่ไปพอได้ห้องมอตาเนี่ยไม่ถึงอยู่ในลาวเฮานี่บ่โดยอยู่ เมืองคันนี้แหละคุณบอกนะอ้าวเมืองคันคือนีบอกนึ่งมอตานอ่านโบมันแข่งคันนี้นะโอ้แข่งอยู่แข่งบนนาะแข่งหรือว่าบุตรก็ตัวจังหวัดขันาวัฒน์กุฏไทยก็ได้ติดกับแม่น้ำคลองสายแดนมุกดาหารพุลธะอ๋อตอนนี้ลักๆก็คือจะได้ทื่นมาเฮิแม่มาอันทักษาแม่นี่เนาะพาแม่ไปห้องหมอโดยอมอเพิ่นก็เป็นมาวานทั้ง เมื่อวานขึ้นตาแล้วว่าแล้วก็น right <the ้องกลับมาอยู่นะแม่กะดูแลแม่บ่ได้ไเนาะเลยกะแบบกุมใจไหนเห่อยจ้งคนซอยมาซํามีเลยก็สู่ต่อไปกับบุฟเฟ่ตเวัชียดจังไหนเหนื่อยังื่อกับสมมติว่าเอามาลายเพื่อนก็หายลายแต่เอ่ยก็ตินีเพื่อนลายเอ่ยก็บยากตินีนะแต่ว่าได้ขายดีท่บอกเอยได้ขายอับบได้ขายแล้วได้ขายอยู่เนาะเอ่ยเป็นฮอนด็อกเป็นจ้ามันแล้วเพราะว่า มันเป็นอันวันนางเงียนเข้าเจ้าเงียนนั่นเองโดยโดยอันเครื่องช่วงนี้เนี่ยซีอินเต็มเต็มอยู่ในมัดขายบ่มันมได้ขายมันก็มีตหนหาซื้อได้หน่อยมันบูรีมี่ยังมันลายมันลายหารคือเดียวเนาะ้อแมนมันลายหารจากที่ซื้อของผู้ใดแม่แล้วก็เพื่ออยัางบได้มีครบมีแต่น้าในอันนี้จะซื้อโดยโดยเพื่อนมันมีครบเบิร์นนะเพื่อนวันฟูงก้อนนะเพื่อนก็มีเทอร์นนะโดยโดยโดยกันได้ซัมมี่ซื้อเพื่อนก็ ลักลักอมีแต่กกตขนมอัลลภัณเด็กน้อยซื้อ,อละซื้อมือนันเดี๋ยวซื้อข้าวซื้อน้ำเอ้ยก็มีพอพอมีอยู่เนาะแต่ว่าโดยพอมี่บริหารได้มีแต่มับขาดเขินโดยซื้อต่อไบอะไรขาดอะไรเอ้อซื้อเป็นโหลแล้วคุณมือนี่งเลยนึกซื้อเป็นโหลโดยโดยแต่ว่าอันตัวสําคัญก็คือที่บอมี่ที่ เห็ดบัวได้ตอนนี้ก็คือพาแหมไปห้องหมอมนเนาะแมนต้นนั้นเลเห็ ai, นะดบัวได้นะโดยเอาจากเข่าในซูต่อไปนะกันท้าผู้ใดผู้หญ่จะดีผู้ใดหรือว่าผู้ใดที่สนใจเยอะอันซอยเอ่ย,ยเพิ่นซอยมเมทาวเพิ่นกะติดต่อมาได้เดอ้อผู้เล็กผู้น้อยฮะละตามที่ตามกําลังทรัพย์ของเฮาหรืตามกําลังศรัทธาของเฮานําฮัละน้องก็เข้าใจเอ่ยอยู่ด้ะว่าเฮากับบ้านนาะมันหน้าคือเดียวนะน้องก็มีตังเอ่ยปล้อ โดยโดยโดยเดือดซ้อยเอ้ยลายกระไดนี่กะคือว่าวอะไรเอากะมีถึงกะบ้าอันล้ำโลยคือเพิ่นนะนะมีตั้งเดียวไปเลยบ้านนอกบ้านนาคือเดียวเดี๋ยวเอ้ยเพิ่นพาไปเบิ่งก่อนที่เพิ่นว่าว่ะผู้ใหญ่จะดีเป็นเธองบมาเธอมุ่งด้านหลังแต่ว่าเอ้ยเพิ่นไม่ได้เอาไปมุ่งซ้ำเอาไปบริหารแนวอื่นก่อนี่ตอนนี้ก็ยังวีแล้วอยู่โอ้เป็นอันนี้นี่เอง อันนี้น้ามี่เอาสังกะสีมงเลยซื้อก็ได้แล้วว่ะโดยเอาสังกะสีเลยเออบัดชิไซผักกาดตัดขาเห็ดได้เลยอ๋อเสื้อผักกาดนี่โดยใส่ผักกาดเห็ดยู่เห็ดกินอยู่นี่มือมีบอลเห็ดอยู่เห็ดกินโดยโดยบัดชูมือนี่ผันน้ำกัอาบนี่บ่เนาะพี่บ่เอามาติเซอลยน้ำนี่พัดก็ซื้อเนาะไปนัรงงบลายเห็นนะไปซื้อเอาดยน้ำอาบนี่ได้ดยเอาเลยอ๋อบ่มีบ่มี่ไก่เนาะบ่มี่ไก่ปั่นน้ำมาดานี่ขึ้นมาผู้ออื่นดยซื้อน้ำผู้อื่น น่ขาสใจเอ้ยกลายยุสนอ,อนี่ก0 0องค์นะโอ้เต็มองค์นี่ซิบพันกีบอันนี้กรถังละสองพันนี่อันนี้ถังละสองพันถ้าเต็มอันนี้อันนี้ได้จะมุงรังคาอนประมาณเท่าไหรกทว่ซื้อผากระแตะมาอ้อมนี่นะงบประมาณาเท่เอ้ยเคยมีผู้เคยตีราคาเขาอยู่บ่ียูเหแสนปรเฉพาะลังค่านะหกแสนไม่นี่ผักกะตานี่เสอบีแพงก็เลยนเนาะ ทธเลอะว่าที่เขาซื้อสัมฤทธิเขาเฮ็ดสัมฤทธิรูปมาทธเลอะว่ะปากระตาดนี่ปากระตาหนึ่งเท่าไหร่แผ่นหนึ่งสี่สิบพันแผ่นหนึ่งสี่สิบพันเนอ้แลวนะประมาณจักแผ่นพอนี่ยจ้าเออว่าเนาะเพื่อเขาใส่ไปหมอเลยเนาะเพราะว่าเอื้อดตรงได้เจาะนะเข้าม่ได้เจาะเอื้อดบรรยากเที่ยวไปเที่ยวมาในเอื้อดที่กินข้างหลังนั่นนะอ๋อเจาะได้เจาะมองนี้เลยบ่ดกอ๋อเอาก็ปิดมาเลยทั้งสองข้างกระปิดเจาะทะลุออกมาทหารนั่นเลยอ๋อ โดยโดยโดยประมาณแปดแผ่นเลยจุ๊บบอแปดแผ่นเนาะแปดแผ่นมันน้อยเนาะโดยโดยต้องระดับนั้นพูเลยเนาะแปดแผ่นตามนั้นแล้วผู้ใดเบิ่งผู้ใดสนใจที่จะซอยเอ้ยเพิ่นก็ได้ตามแต่ศรัทธาผู้ใดมั่นเด้อซอยแน่งบบ่เพียงพอแล้วสู้คือคือว่าสู้เอ้ยฟังนั่ละเพราะว่าซองน้องมีแม็นซองแบบสายบุญโดยเฉพาะก็อาจจะ มีหรือบ่มีกัแล้วแต่บุญของเอ๋ยเท่านั้นแหละโดยเด้อ็นูจเข้าใจหนูไปเอาไปไนน์นี่เขาบังหับมาแล้ววันนี้มาแล้วโเบาสิเฮอนมละทุจาก็แล้วเอานมเนี่ะทุจาทุทุนมเล็กแต่ซอยเอ้านมกอนเออขอบใจเด้อตอนนมเล็กแต่ซอยแพ็คบังโหยหนึ่งทำสิกินบ่หนิตกใจละลายอากาศหนาวนี้อยากกินลายไรเด้อเป็นวัดเป็นไอ้นะฮจจงให้น้องเจ้าผู้ใหญ่เลยลูก นี่อันนี้ซอยเอ้ยน้ำแสนนึงเด้อโดยขอบใจเดินละลายเด้อซอยเอ้ยได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเล็กๆน้อยๆฮะละตามกำลังซับของคอยคอยกัดที่จริงก็จะเท่าลายกว่านีนอยู่ด้อเดี๋ยวซับกำลังซับของเฮาก็ยังซ้ำนี้อยู่เดี๋ยวว่ากำลังศรัทธาเสือนาจะมีลายกว่าเงินท่านอีกนะแล้ะเอฉยเอาเป็นว่าคลิปนี้กล่าวซ้ำนี้แล้วสาธิตได้กลับแล้วเด้อ มุกบดใจละลายเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อรวมทางน้องพร้อมเพราะนยังมีเคยซอยมาเอ้ยกับให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อสาธุอ๋ออันผู้ที่เพิ่นเคยซอยมาแล้วเนาะการผูดพูดได้มีศรัทธาไหมอยากซอยเพิ่นกะติดต่อเข้ามาได้เด้อแล้วก็เสียทางกลับก่อนวันนี้ตอนนี้ก็อสี่โมงกว่าแล้วคำละแล้วคำละ ลูกขาจ้องนังนางเจ้าฮันด็อกอ่าเป็นไก่ฮันดอกนั่งน่ะลูกขามาซื้อฮันดอกตอนนี้ขวกากำลังเดินทางกลับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขันเท้าเอาผู้เลอมีจิตใจใส,ส่ศรัทธาเหยื่อสอยเอ้ยเพิ่นเหยื่อสอยไม่เท้าเพิ่นกาศมารถติดต่อมาได้ตามกำลังศรัทธาของตัวเองฮะละเล็กเล็กน้อยๆอยก็มีนิวเอาวพี่เลอคอยกัได้เฮ้อซ้ำนั้นตามที่กำลังทรัพย์คอยมีฮันกา คอยกับมาคำท่างก็รู้สึกว่าเออมีความสุขใจดีใจหุมหุมอยู่ขันท่าผู้เพิ่นที่ซอยเลยลายๆผู้เย่อเจอดีเพิ่นแต่ฟังไทยที่เพิ่นซอยแต่ละเคสแต่ละเคสเพิ่นลหลักขึ้นล้วมีความสุขหีืเพิ่นขึ้นได้บุญหรืเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาสำนีกันเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องเดอ้อเดี๋ยวขอขอบอกขอบเจอนะมัดทุกคนที่ติดตามหับสมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ขอขอบพระคุณนผู้ทต่เมตตาหับสม้มโฆษณาเฮือก็ได้ ท่านที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือถ้าเห็นโฆษณาขึ้นช่วยรับชมให้แน่เดอหรือจะชมคลิปอื่นได้ที่ซ้ายหรือขวาตามที่ท่านชอบเลยครับคลิกเลย